สวัสดีครับเพื่อนๆคนมาเก็บทุกๆคนพบผมนนท์ เอ เอส Gaming กันอีกครั้งนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่เซิร์ฟเบต้าครับมาทดลองฮีโร่ใหม่ครับ วันนี้จะมาทดลองว่าตัวใหม่จะแพ้ทางตัวไหนบ้างครับ เกมนี้เป็นเกมที่ ไบโลนะครับแพ้ทางฮีโร่ฝั่งตรงข้ามอย่างหนักเลยนะครับเกมนี้โดนฮีโร่ตัวเดียว kill ได้ถึงห้าครั้งนะครับ ไปดูเลยครับว่าเป็นตัวไหนครับเพื่อนในทีมเกมนี้ของผมก็จะมีนะครับลาดเป็นเลนกลางครับ มาลอดเป็น offlane นะครับลาวิลเป็นเลน carry ครับและอาญาเป็นโรมมิ่งนะครับ ของที่ผมจะออกในเกมนี้นะครับหนึ่งเป็นดาบความนะครับ ชิ้นที่สองเป็นรองเท้ากันสถานะครับชิ้นที่สามเป็น Broken Spear นะครับชิ้นที่สี่เป็นโอมิอาร์มครับชิ้นที่ห้าเป็นดาบแดงครับและชิ้นสุดท้ายเป็นก่อเกิดนะครับ เอาครับเกมนี้ เล่นโหดอยู่นะครับแต่ต้องไปแพ้ทางตัวอะไรตัวหนึ่งในเกมฝั่งนู้นนะครับ ไปรับชมกันเลยครับว่าเป็นตัวไหนครับเดี๋ยวสรุปผมจะสรุปให้ดูท้ายคลิปดูกันให้จบนะครับไปชมกันเลยครับ
Dark ของเราถูกโจมตี
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ที่ที่มองไม่เห็น มักซ่อนอันตรายเอาไว้ เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล ข้าเคยตามหาสมบัติใต้ทะเลลึกแต่ตอนนี้ข้าล้มเลิก พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
มิอาจหยุดยั้งข้าได้
Double kill.
ดีมาก
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล นี่คือที่ปลดปล่อยอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่ของข้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
You have defeated an enemy.
ต้องการกำลัง เสริม ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ผู้อ่อนแอมักมีชะตากรรมที่
An enemy has been defeated.
นี่มันช่างดีจริงๆ
Slayer has been defeated.
นี่คือที่ของข้า เที่ยว ข้าเคยตามหาสมบัติใต้ทะเลลึกแต่ตอนนี้ข้าล้มเลิกแล้ว
Ultimate! An ally has been defeated.
ถอย
เที่ยวอสูรทะเล
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill! You have defeated an enemy. Double kill!
นี่คือที่ของข้า
Executed!
เที่ยวอสูรทะเล นี่คือที่ของข้า เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่ของข้า
An ally has been defeated.
มิอาจหยุดยั้งข้าได้
An enemy has been defeated.
นี่คือที่ของข้า ดำดิ่งสู่ท้องทะเลปลดปล่อยอสูรทะเล
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Onslaught!
นี่คือที่ของข้า
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ท้องทะเล ทะเล ดิ่งสู่ท้องทะเล
An ally has been defeated.
ทะเล
Fight down! Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป
Enemy ultimate!
ท้องทะเล
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกร
An ally has been defeated.
ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
คือที่ของข้า
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. You have been defeated. Enemy onslaught. Your team has destroyed a tower. Enemy ultimate.
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป นี่คือที่ของข้า เที่ยวอสูรทะเล เฮ้ยพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดิ่งสู่ท้องทะเล
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
เที่ยวอสูรทะเล
Triple kill. An enemy has been defeated.
นี่คือที่ของข้าเฮ้ยยะพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ท้องทะเลนี่คือที่ของข้าปลดปล่อยอสูรทะเล
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
บาดแผลคือหลักฐานถึงบาปในอดีตของข้านี่คือที่ของข้าเฮ้
Onslaught.
อาจหยุดยั้งข้าได้เฮ้เที่ยวอสูรทะเล
เอาละนะ
ดิ่งสู่ท้องทะเล
Enemy onslaught.
กิน
An ally has been defeated. Bloodbath.
Nice assist.
ท้องทะเล
Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
เที่ยว
Your tower has been destroyed.
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ดิ่งสู่ท้องทะเลเที่ยวอสูรทะเลเฮ้ดิ่งสู่ท้องทะเล
Dragon and Slayer.
ปลดปล่อยอสูรทะเล
โหดเกิน
Legendary!
เที่ยวอสูรทะเล
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
The show must go on.
Enemy bloodbath! An ally has been defeated.
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้กลืนกินที่ของข้า
Legendary!
เที่ยวอสูรทะเลยังข้าได้พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้คือที่ข้าดิ่งสู่ท้องทะเลเที่ยวอสูรทะเล
Enemy dominating! Enemy double kill! An ally has been defeated.
Nice assisting.
Shut down!
สุดยอด
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไปนี่คือที่ของข้า
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
เที่ยวอสูรทะเล
An ally has been defeated.
นี่คือที่ของข้า เฮ้ปลดปล่อยอสูรทะเล
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
ดิ่งสู่ท้องทะเล
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ยังข้า ได้
Double kill.
ดิ่งสู่ท้องทะเล ดิ่งสู่ท้องทะเล นี่คือที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล ฮะ ข้าไม่ใช่สัตว์ประหลาด
An ally has been defeated.
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล ท้องทะเล
You have been defeated. Enemy double kill. Ultimate.
ถอยก่อน
Onslaught. Double kill.
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป
Your tower has been destroyed.
คือที่ของข้า ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
You have defeated an enemy. Dominating.
เที่ยว
An ally has been defeated. Shut down. Enemy double kill.
ดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล นี่คือที่ของข้า ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
Enemy dominating.
นี่คือที่ของข้า เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
Enemy legendary.
บาดแผลคือหลักฐานถึงบาปในอดีตของข้า เที่ยวอสูรทะเล
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy legendary. Enemy double kill.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy legendary. Enemy double kill.
ครับก็จบลงแล้วครับเป็นไงกันบ้างครับก็แพ้ไปนะครับเกมนี้สู้ไบโลทีมตรงข้ามไม่ได้เลยครับไบโลทีมตรงข้ามโหดจริงนะครับ ผมก็ได้รับ Legendary มานะครับเกมนี้ได้สกอร์ สิบจุดเก้า ครับได้รับ triple kill และก็ เอ็ม วี พี ทีมผู้แพ้นะครับ แต่แบกไม่ไหวครับไบโลทีมตรงข้ามโหดจริงครับสกอร์ของผมในเกมนี้นะครับค่า สิบห้า ตาย ห้า แอสซิสต์ไป หนึ่ง นะครับ ก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมจะตอบทุกคอมเมนต์ครับ ส่วนคลิปนี้ขอลากันแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ